เมื่อสงครามอวกาศจบลง ผู้คนจึงแบ่งแยกชนชั้นกันอย่างชัดเจน และเมื่อคุณหมดประโยชน์ คุณก็จะถูกทิ้งลงมาเป็นเศษขยะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปั๊กสตูดิโอ และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Alita Battle Angel และคำเตือนคลิปนี้เป็นการสปอย ถ้าเกิดใครยังไม่อยากฟังสปอยเนี่ยแนะนำให้ไปหาหนังเต็มดูกันก่อนนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสนุกมาก แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาจริงๆ เราไปรับชมรับฟังการสปอยกันเลยครับว่าเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร หนังเปิดเรื่องมามีขยะอิเล็กทรอนิกส์เศษเหล็กและซากหุ่นยนต์จำนวนมากถูกทิ้งลงมาอยู่บนโลก ซึ่งมันก็ถูกทิ้งมาจากเมืองลอยฟ้าที่มีชื่อว่าซาเลมนะครับ และวันหนึ่งหมอศัลยแพทย์ไซบอร์กที่มีชื่อว่าอีโดก็ได้เดินไปสำรวจและหาอุปกรณ์ต่างๆที่ถูกทิ้งลงมาจากซาเลมเพื่อเอามาใช้ในคลินิกของเขา และหมออีโดก็ต้องหยุดนะครับเมื่อเขาเนี่ยไปพบกับซากไซบอร์กตัวหนึ่ง จากนั้นเขาก็ได้ใช้เครื่องสแกนดูสมองของเธอ และพบว่าไซบอร์กตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ หมออีโดเลยนำไซบอร์กตัวนี้กลับมาที่คลินิกด้วย และหนังก็ตัดมาที่คลินิกของหมออีโด ซึ่งในนี้เนี่ยก็มีพยาบาลผู้ช่วยของหมอด้วยนะครับ ซึ่งเธอมีชื่อว่าเกอร์ฮาร์กซึ่งทั้งคู่ก็ช่วยกันซ่อมไซบอร์กที่เก็บมา และทำให้เธอฟื้นกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไซบอร์กตัวนี้เนี่ยเธอก็มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับมนุษย์ที่สามารถคิดเองได้ และมีความรู้สึกเหมือนกับมนุษย์ทุกอย่าง เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา เธอก็รู้สึกประหลาดใจมากนะครับที่ตัวเองยังไม่ตาย แต่เธอนั้นก็จำอะไรไม่ได้เลย จากนั้นเธอก็ลุกและเดินไปส่องกระจกดูตัวเอง พร้อมกับใส่เสื้อผ้าและเดินลงมาข้างล่าง จากนั้นเธอก็เห็นหมออีโดกำลังซ่อมแขนให้ชายคนหนึ่งอยู่ เมื่อซ่อมเสร็จชายคนนั้นก็จ่ายค่าซ่อมเป็นส้ม เพราะว่าเขาไม่มีเงิน ซึ่งหมออีโดเนี่ยเขาก็เป็นคนดีที่คอยช่วยเหลือผู้คนนะครับ หลังจากที่เธอเดินลงมา หมออีโดก็ได้ถามเธอว่าโอเคไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า แต่เธอก็ตอบว่าไม่นะครับ ก่อนที่จะบอกว่าเธอหิว และหมออีโดเนี่ยก็ได้ยื่นส้มไปให้กับเธอกิน และเธอก็เลยถามไปว่าหมอรู้จักไหมว่าเธอเป็นใคร ซึ่งหมออีโดเนี่ยก็ตอบกลับไปนะครับว่าเธอเนี่ยควรบอกให้หมอรู้มากกว่าว่าเธอเป็นใคร และหมออีโดก็บอกว่าเธอเนี่ยถูกเปลี่ยนอวัยวะไซบอร์กเต็มตัว และร่างไซบอร์กของเธอเนี่ยก็พังเสียหาย แต่โชคดีที่สมองของเธอเนี่ยไม่ได้รับความกระทบกระเทือน ซึ่งเธอก็จำอะไรไม่ได้เลยนะครับแม้กระทั่งชื่อของตัวเอง หมออีโดเลยบอกว่าให้เธอคิดในแง่ดีดีกว่า ก่อนที่จะพาเธอออกไปเดินเล่นข้างนอก ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งที่ลอยอยู่บนฟ้า และก็ประหลาดใจมาก จึงถามหมออีโดว่าคืออะไร และหมอก็บอกว่ามันคือซาเลม นครลอยฟ้าขนาดใหญ่อันเดียวที่เหลืออยู่ ส่วนข้างล่างที่เราอยู่เนี่ยก็คือเมืองเศษเหล็ก ซึ่งตอนนั้นเธอก็มองไปที่ป้ายคลินิก และพูดชื่อของหมออีโดขึ้นมา และเธอเนี่ยก็ขอให้หมออีโดตั้งชื่อให้เธอ ซึ่งหมอเนี่ยก็ได้ตั้งชื่อให้เธอว่าอลิต้านะครับ ก่อนที่จะพาเธอไปเดินเล่นต่อ และเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้อลิต้าฟังว่าหลังจากที่สงครามอวกาศจบลง ผู้คนทั่วโลกก็อพยพมาอยู่ที่นี่ และทำงานให้กับซาเลม ด้วยความสงสัยอลิต้าจึงถามว่าเราขึ้นไปข้างบนได้ไหม หมออีโดจึงตอบว่าไม่ได้ เพราะมันเป็นกฎของที่นั่น ซึ่งระหว่างที่อาริต้ารอหมออีโดทำธุระอยู่ เธอก็ได้พบกับฮิวโก้ที่ช่วยเธอจากหุ่นเซนทูเรียนไว้ ซึ่งฮิวโก้เนี่ยเขาก็ทำอาชีพขโมยชิ้นส่วนไซบอร์กไปขายนะครับ และตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอาริต้าจะตกหลุมรักฮิวโก้เข้าแล้ว พอตกดึกก็มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้น และในตอนนั้นอาริต้าก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา และเดินออกมาจากห้อง ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เห็นหมออีโดถือกระเป๋าใบหนึ่งเข้ามา และแขนเขาก็เปื้อนเลือดอีกด้วย นั่นจึงทำให้อาริต้ารู้สึกตกใจมาก ตัดภาพมาตอนเช้า หมออีโดก็ได้ซ่อมชิ้นส่วนให้กับชายคนหนึ่งที่โดนขโมยชิ้นส่วนไป อาริตาจึงถามว่าทำไมต้องมีโจรขโมยชิ้นส่วนด้วย หมออีโดจึงบอกว่าพวกนั้นเนี่ยเอาชิ้นส่วนไปขายในตลาดมืด เพื่อนำไปเป็นอะไหล่ในการแข่งขันมอเตอร์บอล และหมออีโดก็ได้บอกอลิตาว่าห้ามออกไปข้างนอกตอนกลางคืน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับก่อนที่จะเดินออกจากคลินิกมา และอาริต้าก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอเนี่ยก็คือเมียของหมออีโดนะครับและเธอก็มีชื่อว่าชิเลน ซึ่งเธอเนี่ยก็ตกใจที่เห็นอาริต้าอยู่ในร่างลูกสาวของเธอ เพราะว่าหมออีโดเนี่ยได้สร้างร่างนี้ไว้ก่อนที่เธอจะตาย และภาพก็ตัดมาที่อาริต้าที่เธอได้ไปพบกับฮิวโก้อีกครั้ง และเธอก็ได้ถามฮิวโก้ว่าที่เขาเล่นอยู่เนี่ยคืออะไร ฮิวโก้เลยตอบไปว่าที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ยคือมอเตอร์บอลก่อนที่จะชวนอาริต้าไปเล่นด้วยกันนะครับ และหนังก็ตัดมาที่ชิเลนที่กำลังพูดกับหมออีโดว่าเธออยากร่วมมือกับเขาสร้างนักแข่งมอเตอร์บอล และมันก็จะพาเธอกลับขึ้นไปบนซาเลมที่เป็นบ้านของเธอได้อีกครั้ง และเธอก็ยังได้บอกอีกว่าเวกเตอร์สามารถช่วยพวกเขาได้เพราะเขามีเส้นอยู่ข้างบนนั้น แต่หมออีโดก็ปฏิเสธไปนะครับพร้อมพูดขึ้นมาว่าฉันจะไม่ช่วยเธอสร้างอสุรกายหรอก นั่นจึงทำให้ชิเลนโกรธมากก่อนที่เธอจะกลับออกไป และหนังก็ตัดมาที่สนามซ้อมมอเตอร์บอล ตอนนี้อาริต้าก็กำลังฝึกเล่นมันอยู่นะครับ แต่เธอเนี่ยก็ดันไปชนเข้ากับเสา เพราะเธอยังบังคับไม่ค่อยเก่ง แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้จนทำให้เธอกลับมาชนะได้ นั่นจึงทำให้ทุกคนต่างตะลึงในตัวของเธอที่เล่นโคตรเก่ง พอแข่งจบอาริต้าก็รีบกลับบ้านเพราะหมออีโดบอกไว้ว่าไม่ให้กลับบ้านมืด จากนั้นฮิวโก้ก็เลยอาสาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเธอ ซึ่งระหว่างทางฮิวโก้ก็เลยถามเธอว่าเธอจำอะไรได้บ้าง เช่นอาหารที่ชอบ อาริต้าจึงตอบไปว่าส้มมั้งเพราะกินเป็นครั้งแรก จากนั้นฮิวโก้เลยพาอาริต้าไปกินของอร่อย นั่นก็คือช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ เมื่อเธอได้ลองชิมเนี่ยมันก็ทำให้อาริต้าตกหลุมรักช็อกโกแลตทันที และตอนนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมาฮิวโก้เลยบอกอาริต้าว่านั่นคือ Hunter Warrior นักล่าค่าหัวที่ชื่อว่าซาปัน จากนั้นฮิวโก้ก็ได้บอกอีกว่าที่นี่ปืนเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย โทษถึงขั้นตายได้ รวมถึงทุกอย่างที่ท้าทายซาเลมอีกด้วย ตัดภาพมาตอนเช้าอาริต้าก็ได้ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ฮิวโก้ไปทัวร์เมือง และไปยังที่ที่หนึ่ง พอไปถึงฮิวโก้ก็ได้ชี้นิ้วให้เธอดูที่ซาเลมว่านั่นคือความฝันของเขา และทั้งคู่ก็ได้นั่งมองมัน และหวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ขึ้นไปบนนั้น พอตกดึกอาริต้าที่นอนไม่หลับและได้ยินเสียงแปลกๆ เธอจึงตามหมออีโดออกมา เพราะเธอกลัวว่าหมอจะไปฆ่าคน และเธอก็เห็นหมออีโดเนี่ยเดินตามผู้หญิงชุดแดงไป และหมอเนี่ยก็ได้เอาอุปกรณ์ออกมาจากกระเป๋า และไปดักรอเธอที่ตรงหัวมุมตึก ขณะที่หมอกำลังจะใช้อาวุธฟันไปที่เธอ อาริต้าก็ได้เข้ามาห้ามไว้ แต่นั่นมันก็เป็นกับดักนะครับ และไอ้พวกหุ่นไซบอร์กอีก 2 ตัวเนี่ยมันก็ได้โผล่ออกมา ซึ่งพวกมันเนี่ยก็จะฆ่ามนุษย์และเอาชิ้นส่วนไปให้กับโนวาเจ้าของซาเลม และพวกมันก็พูดขึ้นมาว่าหาฉันจนเจอนะ Hunter Warrior ซึ่ง Hunter Warrior เนี่ยก็คือหมออีโดนะครับที่เป็นนักล่าค่าหัว และหมออีโดเนี่ยก็ได้บอกให้อาริต้าหลบไป ขณะที่สู้กันหมออีโดก็ได้ล้มลงและทำอุปกรณ์หล่นและผู้หญิงชุดแดงเนี่ยก็โผล่ออกมานะครับซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นไซบอร์กเหมือนกันจากนั้นไซบอร์กมือตะขอที่สู้กับหมออีโดอยู่ก่อนหน้าเนี่ยจึงบอกว่าหมออีโดเนี่ยของฉันและให้เธอเนี่ยไปเอานางเด็กนั้นแทนซึ่งขณะนั้นอาริต้าก็กระโดดใส่หุ่นมือตะขอและชกไปที่หน้าเขาจนตายจึงทำให้หมออีโดเนี่ยตกใจมากและยายผู้หญิงชุดแดงเนี่ยก็เผยร่างออกมาและก็พุ่งใส่อาริต้าทันทีขณะที่สู้กันไอไซบอร์กตัวใหญ่เนี่ยมันก็จับหมออีโดไว้และบอกว่าแกต้องดูมันตายแต่อาริต้าเนี่ยก็ได้ถีบไซบอร์กผู้หญิงเสื้อแดงนั้นจนหัวหลุดติดกับผนังตายพร้อมกับเข้ามาจัดการกับไซบอร์กตัวใหญ่ต่อจนแขนของมันเนี่ยขาดลงและตอนนั้นอาริต้าก็มีความทรงจำแวบขึ้นมาในหัวว่าเธอนั้นกำลังรบอยู่ที่ดาวอังคารและมีคนเรียกชื่อเธอว่า 99 ทันใดนั้นไอไซบอร์กตัวใหญ่ที่กลัวตายเนี่ยก็รีบหนีลงไปในหลุมทันทีหมออีโดและอาริต้าเนี่ยก็ได้เดินเอาหัวของพวกนั้นไปรับค่าแรงขณะเดินอาริต้าก็ได้บอกหมอว่ามีแว็บหนึ่งที่เธอเห็นตัวเองในสนามรบใหญ่และมีคนเรียกเธอว่า 99 พอมาถึงหมออีโดก็ได้โชว์บัตรของเขาขึ้นมาเพื่อจะเข้าไปในห้องนั้นและรับค่าหัวและบอกให้อาริต้ารออยู่ที่นี่และอย่าไปฆ่าใครมั่วล่ะและหมออีโดก็เข้าไปข้างในซึ่งข้างในเนี่ยมันก็มีหุ่นยนต์คุ้มกันอย่างหนาแน่นจากนั้นเขาก็เดินไปที่แท่นและวางหัวไซบอร์กที่ล่ามาซึ่งมันก็มีค่าหัวมากถึง 20,000 เครดิตเลยนะครับและทั้งคู่ก็กลับกันซึ่งหมออีโดเนี่ยก็ได้เปิดรูปลูกสาวของเขาให้อาริต้าดูและบอกว่าร่างและชื่อที่อาริต้าใช้เนี่ยคือของลูกสาวเขาแต่เธอยังไม่ทันได้ใช้เพราะเธอตายก่อนเนื่องจากมีคนไข้ที่หมออีโดสร้างขึ้นมาเนี่ยได้เข้ามาขโมยยาที่บ้านของเขาและได้ฆ่าลูกสาวของเขาและมันก็ทำให้ชิเลนภรรยาของเขาเสียใจมากที่หมออีโดไม่สามารถปกป้องลูกได้เธอจึงจากเขาไปและนั่นมันก็ทำให้หมออีโดเนี่ยต้องเป็น hunter warrior เพื่อตามล่าคนที่ฆ่าลูกสาวของเขาพอพูดจบหมออีโดก็ได้เปิดโครงสร้างของอาริต้าให้เธอดูและยังบอกว่าหัวใจของเธอเนี่ยขับเคลื่อนด้วยปฏิสสารขนาดเล็กที่เป็นนวัตกรรมที่สาบสูญไปนานแล้วก่อนสงครามอวกาศจะจบซะอีกและภาพก็ตัดมาที่บ้านของเวกเตอร์นะครับซึ่งซีเลนภรรยาของหมออีโดเนี่ยก็ได้ทำงานที่นี่กับเขาและเวกเตอร์มันก็เข้ามาบอกกับซีเลนว่านักแข่งของเขาจะต้องชนะเท่านั้นเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแข่งพรุ่งนี้พอเวกเตอร์เดินออกไปไอ้กูวิสกาหรือว่าไซบอร์กร่างยักษ์ตอนนั้นเนี่ยก็ได้โผล่ทะลุกระจกเข้ามาและมันก็ขอให้ชีเลนช่วยพอมันโดนอาริต้าทำร้ายนั่นจึงทำให้ชีเลนตกใจมากตัดภาพมาที่อาริต้าที่เธอนั้นนอนไม่หลับเพราะต้องการรู้ว่าตัวเองเป็นใครและหนังก็ตัดมาที่ห้องแลบของชีเลนที่เธอนั้นได้นำกูวิสกาแยกออกจากร่างเดิมและตอนนั้นวิกเตอร์ก็เข้ามาและบอกกับกูวิสกาว่าแยกชิ้นส่วนขายเลยดีไหมขณะที่ทั้งคู่คุยกันอยู่ตาของกูวิสกาก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเพราะว่าโดนโนวาที่อยู่บนซาเลมใช้พลังจิตยืมร่างเขาจากนั้นโนวาก็ได้ถามว่าใครเป็นคนทำกูวิสกาได้ขนาดนี้ชีเลนเลยบอกว่าสาวน้อยไซบอร์กคนหนึ่งโนวาจึงบอกว่าเธอมีพลังขนาดนี้ไม่ใช่กำลังจากร่างกายแต่เป็นพลังจากจิตใจและเธอก็รู้เทคนิคการต่อสู้ซะด้วยโนวาจึงบอกให้ชีเลนซ่อมร่างกูวิสกาเพื่อให้ไปฆ่าเด็กคนนั้นซะพอพูดจบกูวิสกาก็สลบไป แต่โนวาก็ได้ต่อพลังจิตมาที่ร่างของวิกเตอร์แทนและบอกกับชีเลนว่าถ้าเธอทำให้ฉันพอใจฉันจะให้เธอกลับซาเลมซึ่งชีเลนก็ตอบตกลงไปทันทีนะครับและหนังก็ตัดมาที่หมออีโดและอาริต้าที่ทั้งคู่กำลังเช็คว่าใครโดนประกาศจับบ้างอาริต้าเลยถามว่าทำไมมันไม่มีค่าหัวของกูวิสกาหมออีโดเลยบอกว่ามันมีนายใหญ่คุ้มหัวมันอยู่และตอนนั้นเองอาริต้าก็พูดขึ้นมาว่าเธออยากเป็น hunter warrior แต่หมออีโดเนี่ยก็ไม่อนุญาตนะครับจึงทำให้อาริต้ารู้สึกน้อยใจที่หมออีโดห้ามเธอเธอจึงออกไปหาฮิวโก้และทั้งคู่ก็ได้ไปดูการแข่งขันมอเตอร์บอลกันซึ่งดูเหมือนว่าอาริต้าเนี่ยจะชอบมากด้วยจากนั้นฮิวโก้ก็ได้พาอาริต้าไปดูช่างปรับแต่งทำงานกันซึ่งอาริต้าก็ได้ถามนะครับว่าใครเก่งสุดฮิวโก้จึงบอกว่าจาชูกันมีโอกาสสูงสุดที่เขาจะชนะและคนที่ชนะเลิศเนี่ยจะได้ไปอยู่บนซาเลมและอาริต้าก็มองไปที่ชีเลนและวิกเตอร์ฮิวโก้เลยแนะนำว่าวิกเตอร์เนี่ยคือผู้จัดการแข่งขันมอเตอร์บอลพอพูดจบเพื่อนของฮิวโก้เนี่ยก็ได้มาตามให้ฮิวโก้ไปทำงานซึ่งก่อนไปเนี่ยเขาก็ได้บอกอาริต้าว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะพาไปที่ที่หนึ่งในป่าสงวนและภาพก็ตัดมาที่หน้าผับแห่งหนึ่งกายคัตเตอร์ผู้ชนะมอเตอร์บอลวันนี้ที่กำลังเดินออกมาจากผับแต่จู่ๆก็มีคนขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาและจัดการกับเขาพร้อมกับขโมยชิ้นส่วนของเขาไปซึ่งคนที่จ้างให้ขโมยชิ้นส่วนในครั้งนี้เนี่ยก็คือวิกเตอร์นะครับและคนที่ขโมยเนี่ยก็คือฮิวโก้ของเรานั่นเองและภาพก็ตัดมาที่ฮิวโก้อาริต้าและเพื่อนๆกำลังไปที่แห่งหนึ่งพอไปถึงเนี่ยพวกเขาก็ได้ไปพบกับยานลำหนึ่งพออาริต้าเห็นเธอก็วิ่งเข้าไปใกล้มันทันทีฮิวโก้เลยพูดว่านี่น่าจะเป็นยานของเอิมสาธารณรัฐดาวอังคารและเพื่อนอีกคนก็พูดขึ้นว่าที่ขายไม่ออกเนี่ยเพราะคนไม่รู้จักว่ามันคืออะไรแต่จู่ๆอาริต้าก็พูดขึ้นมาว่าห้องควบคุมอยู่ด้านหน้าและเราต้องเข้าไปพอเธอพูดจบเธอก็กระโดดลงน้ำไปและเข้าไปที่ห้องควบคุมซึ่งพอไปถึงอาริต้าก็พบกับซากคนขับยานแต่เธอก็ได้ไปเจอกับประตูบางอย่างอาริต้าเลยเปิดมันออกและเธอก็ต้องตะลึงเพราะมันมีแสงเป็นวงกลมสีม่วงอยู่พอเธอเดินเข้าไปใกล้มันมันก็มีที่ให้กดรหัสผ่านโผล่ขึ้นมาและอาริต้าก็ใส่รหัสผ่านซึ่งมันก็ถูกนะครับซึ่งมันเหมือนว่าเธอเนี่ยเคยอยู่กับยานลำนี้มาก่อนพอแสงสีม่วงดับลงเธอก็ได้พบกับร่างหนึ่งอยู่ในนั้นเธอจึงนำร่างนั้นออกมาด้วยพออาริต้าออกมาเนี่ยทุกคนก็ต่างแปลกใจนะครับที่เธอได้ร่างของชาวเอิร์มาด้วยและภาพก็ตัดมาที่บ้านของหมออีโดอาริต้าก็ได้นำร่างที่เธอได้มาเนี่ยมาให้หมอดูและขอร้องให้หมอเนี่ยช่วยใส่ร่างนี้กับเธอให้หน่อยได้ไหมพอเธอรู้สึกคุ้นเคยกับมันแต่หมออีโดก็ไม่ยอมนะครับนั่นจึงทำให้อาริต้าเนี่ยโกรธมากๆเธอจึงพูดว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นนักรบจากนั้นหมออีโดจึงยอมบอกว่าร่างนี้เนี่ยมันเปิดรับเธอและมันก็ทำมาจากพวกเอิมและศิลปะการต่อสู้ที่เธอใช้เนี่ยมันก็เรียกว่าพันเซอร์คุนที่สาบสูญไปนานแล้วนั่นจึงทำให้เธอกระโจนเข้าไปต่อสู้แบบไม่ลังเลเธอไม่ใช่นักรบธรรมดาและเธอเนี่ยคือสุดยอดอาวุธไซบอร์กที่เคยถูกสร้างขึ้นมา และนั่นก็คือเหตุผลที่ฉันไม่อยากจะเชื่อมมันเข้ากับเธอ พออีโดพูดจบอาริต้าก็เดินออกมาทันที จากนั้นอาริต้าก็เข้าไปสมัครเป็น Hunter Warrior พอเธอได้บัตรมา เธอก็ได้เข้าไปที่บาร์แห่งหนึ่งของนักล่าค่าหัว และซาปันก็ได้เข้ามาหาเธอ เธอจึงยื่นบัตรให้เขาดูว่าเธอเนี่ยเป็นนักล่าค่าหัวแล้ว ซึ่งซาปันเนี่ยมันก็ไม่พอใจนะครับที่เธอจะมาแย่งงานของพวกมัน มันจึงแนะนำนักล่าค่าหัวคนโหดๆให้เธอฟัง จากนั้นซาปันก็บอกว่ามันคือผู้ครอบครองดาบดามัสกัสในตำนานที่คมกริบและหั่นเหล็กได้เหมือนกับเนย ซึ่งดาบนี้เนี่ยมันก็สร้างก่อนสงครามอวกาศด้วยวิทยาการแห่งเอิม พอซาปันพูดจบอาริตาจึงพูดว่าที่เธอมาที่นี่เนี่ยเพราะอยากให้พวกนายช่วยจัดการกับกูวิสกาแต่ก็ไม่มีใครช่วยเธอนะครับซาปันจึงเริ่มเข้ามาหาเรื่องเธอจนทั้งคู่ทะเลาะกัน ซึ่งอาริต้าเนี่ยก็จัดการซาปันซะน่วมเลยนะครับและยังพูดอีกว่าคนอย่างนายไม่เหมาะสมกับดาบนี้หรอก พอสู้กับซาปันเสร็จอาริต้าจึงท้านักล่าค่าหัวทุกคนว่าถ้าเธอชนะเนี่ยพวกนายจะต้องมาเป็นลูกทัพฉัน พอพูดจบเธอก็กระโดดขึ้นโต๊ะและพ่นคำด่ายั่วโมโหพวกนั้น และการต่อสู้ก็เริ่มต้นขึ้น ซึ่งทุกคนเนี่ยก็สู้กับอาริต้าอย่างดุเดือด แต่ก็ต้องแพ้ให้กับเธอทั้งหมดนะครับและทันใดนั้นหมออีโดก็เดินเข้ามา และบอกว่าให้ทุกคนเลิกตีกันได้แล้ว ไม่งั้นจะไม่ซ่อมฟรีให้อีก และมันก็ทำให้ทุกคนหยุดตีกัน แต่ตอนนั้นกูวิสกาก็ได้โผล่มาพร้อมกับอุปกรณ์ใหม่ที่ฮิวโก้ขโมยไปขายให้กับพวกมัน พอมาถึงมันก็ได้ใช้ของที่อัปเกรดมาใหม่เนี่ยฆ่านักล่าค่าหัวไปหนึ่งคน และบอกว่ามันต้องการตัวอาริต้า แต่ตอนนั้นน้องหมาที่เข้ามาพร้อมอาริต้าเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเห่ามัน กูวิสกาเลยฆ่าหมาตัวนั้นทิ้ง และนั่นมันก็ยิ่งทำให้อาริต้าโกรธที่ฆ่าหมาของเธอ จากนั้นเธอจึงใช้เลือดของหมาเนี่ยทาไปที่หน้าพร้อมพูดขึ้นมาว่าฉันจะไม่ให้คนชั่วอย่างแกลอยนวล แล้วกูวิสกาเนี่ยมันก็ได้เจาะรูลงไปใต้ดินที่เป็นโลกของมันนะครับ ซึ่งอาริต้าเนี่ยก็ไม่รอช้ากระโดดลงตามมันไปทันที และทั้งคู่ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่อาริต้าเนี่ยดันพลาดนะครับ โดนกูวิสกาเนี่ยตัดร่างขาดเหลือแค่ตัวแล้วก็แขนข้างหนึ่ง แต่เธอเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้ ซึ่งตอนที่เธอสู้กันเนี่ยมันก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างแวบเข้ามาในหัวของเธอว่าต้องสังหารโนวาเจ้าของซาเลม จากนั้นไอ้บักกูวิสกาเนี่ยก็ได้จับเธอขึ้นมา และพูดว่าจะใช้หัวของเธอแขวนเป็นเครื่องประดับ อาริต้าจึงอาศัยจังหวะนั้นชกไปที่แขนของมันจนร่างของเธอร่วงลงกับพื้น และใช้แขนอีกข้างหนึ่งที่เหลือ ดันตัวเองให้ลอยขึ้นไปและชกเข้าไปที่ตาของกูวิสกาจนทะลุ จากนั้นหมออีโดและแบ็กทีก็ได้เข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทัน ซึ่งหมออีโดก็ได้ขอโทษกับอาริต้านะครับที่ไม่ยอมเปลี่ยนร่างให้กับเธอ และเขาก็นำตัวเธอออกมา ขณะที่หมออีโดเดินออกมาเนี่ยเขาก็เจอเข้ากับชีเลนนะครับ ชีเลนจึงพูดว่าคิดว่าจะมีใครมาแทนที่ลูกได้จริงๆหรอ ต่อให้ซ่อมเด็กคนนี้สักกี่ครั้งก็เถอะ และภาพก็ตัดมาที่บ้านของหมออีโดนะครับเขาและพยาบาลเนี่ยได้ทำการต่ออาริต้าเข้ากับร่างที่เธอนำมา พอต่อเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องตกใจ เพราะว่าร่างเนี่ยมันปรับแต่งตามจิตสำนึกที่เธอเห็นตัวเอง ซึ่งนวัตกรรมนี้เนี่ยหมออีโดก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา เธอได้เข้ามาหอมแก้มหมออีโดที่หลับอยู่ไปหนึ่งที และมันก็ทำให้ทุกคนตื่นขึ้นมา เธอจึงขยับร่างกายให้ทุกคนดูว่าร่างนี้เนี่ยมันเข้ากับเธอได้ดีมากๆและภาพก็ตัดมาที่ฮิวโก้ที่กำลังอยู่กับเพื่อนๆของเขาและตอนนั้นอาริต้าก็ได้เข้ามาหาฮิวโก้ทำให้ฮิวโก้ที่เห็นเนี่ยตกใจมากที่เธอมาเต็มตัวและทั้งคู่ก็ออกไปเดินเล่นกันอาริต้าจึงบอกว่าเซ็นเซอร์เธอเนี่ยดีทุกผิวสัมผัสฮิวโก้จึงบอกให้เธอหลับตาและเขาก็สัมผัสไปที่ตัวของเธอซึ่งฮิวโก้เนี่ยก็ได้ถามว่าตอนนี้ฉันอยู่ไหนอาริต้าจึงตอบไปว่าเธออยู่กับฉันและทั้งคู่ก็จูบกันนะครับตัดภาพมาที่บ้านของวิกเตอร์กูวิสตาเนี่ยก็กลับมาพร้อมกับอาละวาดและโกรธมากๆที่เด็กนั่นควักลูกตาของเขาออกไปและตอนนั้นเองโนวาก็โผล่มาในร่างของวิกเตอร์นะครับทำให้กูวิสกาเนี่ยสงบลงและโนวาก็พูดออกมาว่าแกทำให้ฉันผิดหวังและบอกว่าเด็กนั่นคือเทคโนโลยีตัวสุดท้ายของเอิมพร้อมบอกกูวิสกาว่าให้ไปเอาหัวใจของเธอมาให้เขาและตอนนั้นเองวิกเตอร์ก็ได้ชวนฮิวโก้มากินเหล้าที่บ้านนะครับและพูดเกี่ยวกับข้อตกลงที่วิกเตอร์เนี่ยให้กับเขาไว้และถามถึงอาริต้าอีกด้วยพอตอนเช้าอาริต้าเนี่ยก็มานั่งรอฮิวโก้ที่ขอบหน้าต่างบ้านของเขานะครับเมื่อฮิวโก้ตื่นขึ้นมาเนี่ยเธอจึงถามว่าเป็นไรซึ่งฮิวโก้เนี่ยก็บอกว่าเขาไปสังสรรค์กับวิกเตอร์มาเลยเพลียนิดหน่อยอาริต้าจึงพูดว่าวิกเตอร์เป็นหนทางที่นายจะไปที่นั่นหรอและฮิวโก้เนี่ยก็ได้บอกมานะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขายังเก็บเครดิตไม่ครบและเขาก็ยังไปที่นั่นไม่ได้อาริต้าเนี่ยเลยพูดว่าต้องการอีกเท่าไหร่ฉันจะไปล่าค่าหัวมาให้นายและเธอเนี่ยก็ได้ควักหัวใจของเธอออกมาให้กับฮิวโก้นะครับพร้อมบอกว่าให้เอามันไปขายเพราะว่ามันน่าจะได้หลายล้านแต่ฮิวโก้เนี่ยก็ปฏิเสธนะครับจากนั้นทั้งคู่ก็ออกไปข้างนอกด้วยกันนะครับและฮิวโก้เนี่ยก็ได้บอกกับอาริต้าว่าเวกเตอร์เนี่ยต้องการให้เธอไปคัดตัวนักวอเตอร์บอลและแน่นอนนะครับว่าอาริต้าเนี่ยจะยอมถ้าเกิดฮิวโก้เนี่ยมาเป็นโค้ชให้เธอและภาพก็ตัดมาวันที่คัดนักแข่งตัววอเตอร์บอลนะครับอาริต้าเนี่ยก็เลยถามกับหมออีโดว่ามนุษย์เนี่ยรักไซบอร์กได้ไหมหมอจึงตอบไปว่าได้สิพอพูดจบเขาก็ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันให้กับเธอพร้อมกับล้อใหม่ที่หมออีโดทำขึ้นมาและบอกเธอว่าถ้าแข่งเสร็จแล้วเนี่ยให้กลับมาเจอกันที่ตรงนี้นะและต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันตลอดเวลาด้วยพร้อมบอกอีกว่าถ้าเกิดร่างนี้พังเนี่ยฉันจะไม่สามารถซ่อมให้ได้อีกและหนังก็ตัดภาพมาที่เวกเตอร์นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ไปสรรหานักแข่งที่โหดเหี้ยมมาแข่งในครั้งนี้แต่ว่าภารกิจของพวกนั้นเนี่ยก็คือการฆ่าอาริต้านะครับซึ่งใครทำได้เนี่ยก็จะได้รับ 500,000 เครดิตแล้วหนังก็ตัดมาที่ฮิวโก้นะครับที่เขาเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อไปทำอะไรบางอย่างและอาริต้าเนี่ยก็ได้โทรมาและบอกว่าเขาจะแข่งแล้วอย่าพลาดนะซึ่งฮิวโก้เนี่ยเขาก็ได้มาบอกเพื่อนๆของเขานะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะหยุดปล้นไซบอร์กกันแล้วแต่ว่าขณะนั้นเนี่ยไอซาปันมันก็โผล่มาและบอกว่าจะเอาหัวฮิวโก้ไปฝากอาริต้าฮิวโก้เลยบอกว่าฉันไม่มีใบประกาศจับและตอนนั้นซาปันเนี่ยมันก็ได้ตัดคอไซบอร์กตัวที่นอนอยู่นะครับและใส่ร้ายว่าฮิวโก้น่ะเป็นคนฆ่าจึงทำให้ฮิวโก้น่ะโดนประกาศจับและซาปันเนี่ยก็จะลงมือฆ่าฮิวโก้ทันทีนะครับแต่ว่าเพื่อนของเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทำให้ซาปันเนี่ยฟันไปที่เพื่อนของเขาจนตายจากนั้นฮิวโก้เนี่ยก็ได้ใช้อาวุธที่จับไซบอร์กปาใส่ไปที่ซาปันและวิ่งหนีไป และตอนนั้นเนี่ยฮิวโก้ก็กำลังโดนซาปันตามล่าอยู่นะครับและเมื่อถึงเวลาที่อาริต้าลงสนามเนี่ยหมออีโดก็ได้สังเกตเห็นว่าคู่แข่งเนี่ยไม่ใช่นักกีฬาของ Factory ซึ่งนี่เนี่ยมันอาจจะเป็นแผนก็ได้เขาจึงโทรไปบอกอาริต้าว่าพวกนั้นเนี่ยจะฆ่าเธอทุกคนเลยและมันก็ทำให้การแข่งครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การแข่งมอเตอร์บอลนะครับแต่เป็นการฆ่าอาริต้าแทนเมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นอาริต้าก็ได้ครองลูกบอลเป็นคนแรกนะครับและระหว่างที่เธอแข่งอยู่เนี่ยก็ได้ต่อสู้กับพวกนั้นไปด้วยทำให้อาริต้าเนี่ยเป็นขวัญใจของคนดูขึ้นมาซึ่งการแข่งในครั้งนี้เนี่ยมันก็ออกนอกกติกาไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีใครสนใจลูก water ball เลยแต่ว่าอาริต้าเนี่ยเธอก็ไม่กลัวนะครับและขณะนั้นเองฮิวโกก็ได้โทรมาบอกอาริต้าว่าเขาเนี่ยโดนซาปันตามล่าตัวอยู่และมันก็ฆ่าเพื่อนของเขาด้วยก่อนที่ฮิวโก้เนี่ยจะได้นัดกับอาริต้าว่าให้ไปเจอกันที่โบสถ์เก่าพอพูดจบอาริต้าก็พุ่งทะลุจอฉายการแข่งขันออกไปแล้ววิ่งไปตามท่อเพื่อไปช่วยฮิวโก้ทันทีแต่ว่าพวกนักแข่งเนี่ยมันก็ตามตัวเธอมาติดๆนะครับตัดภาพมาที่ฮิวโก้ที่เขากำลังมุ่งหน้าไปที่โบสถ์เก่าและตอนนั้นอาริต้าก็โดนตามล่าอยู่เช่นกันเธอก็โดนโซ่ของสกูเฮดเนี่ยรัดเอาไว้และมันก็กำลังจะให้ไอหุ่นที่มีเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยตัดล่างของเธอแต่ว่าอาริต้าเนี่ยก็ดิ้นออกมาได้ทันนะครับและลากสกูเฮดเนี่ยไปใส่จนโดนตัดแทนจากนั้นเธอก็ได้ใช้โซ่เนี่ยรัดขาหุ่นเลื่อยนั้นไว้ก่อนที่เธอจะโยนมันเข้าเครื่องบดเหล็กจนตายและภาพก็ตัดมาที่ฮิวโก้นะครับที่โดนซาปันเนี่ยตามหาตัวจนเจอและกำลังจะฆ่าเขาแต่ว่าอาริต้าเนี่ยก็ได้มาหยุดซาปันไว้ได้ทันซึ่งซาปันเนี่ยมันก็พูดดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะยังไม่รู้อะไรนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีประกาศจับฮิวโก้แล้วซึ่งฮิวโก้เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าเขาเนี่ยแค่ขโมยชิ้นส่วนเขาไม่เคยฆ่าใครและที่ต้องทำเนี่ยเพราะฉันต้องการหาเงินไปซาเลมและอาริต้าเนี่ยก็ได้บอกซาปันว่าอย่ามายุ่งกับฮิวโก้เพราะฮิวโก้เนี่ยคือของฉันซาปันเลยบอกว่างั้นฆ่าเขาสิอาริต้าเนี่ยก็เลยเดินออกมาหาฮิวโก้นะครับแต่ทันใดนั้นเองซาปันเนี่ยมันก็แทงฮิวโก้จากด้านหลังของเธออาริต้าที่เห็นเนี่ยก็ตกใจนะครับและเธอเนี่ยก็ได้พาฮิวโก้หนีเข้ามาในโบสถ์เก่าแต่ว่ากฎของที่นี่เนี่ยก็คือถ้าเกิดนักล่าค่าหัวโผล่ออกไปโดยที่ผู้ทำผิดยังไม่ตายเนี่ยทั้งคู่ก็จะโดนฆ่านะครับซึ่งอาริต้าก็ได้ถามกับฮิวโก้ไปว่าแล้วนายไปไหนมาฮิวโก้ก็ได้บอกนะครับว่าเขาเนี่ยไปห้ามให้คนอื่นๆหยุดทำเพราะฉันรักเธอแต่ตอนนั้นเองชีเลนก็ได้เดินเข้ามาและบอกกับอาริต้าว่าเธอสามารถช่วยทำให้ฮิวโก้ไม่ตายได้พอชีเลนช่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาริต้าก็ได้เดินออกไปพร้อมกับหัวของฮิวโก้ซึ่งฮิวโก้ก็ยังไม่ตายนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยใช้เลือดที่หัวใจของอาริต้ามาหล่อเลี้ยงหัวของเขาไว้อยู่และไอ้พวกหุ่นเซนทูเรียนเนี่ยก็ตรวจพบว่าฮิวโก้เนี่ยตายไปแล้วพร้อมกับจ่ายค่าหัวให้กับอาริต้าไปตัดภาพมาที่บ้านของหมออีโดที่ได้ช่วยฮิวโก้ไว้และต่อเขาเข้ากับร่างไซบอร์กอันใหม่และก็ได้ชีเลนเนี่ยเป็นคนผ่าตัดให้นะครับจากนั้นหมออีโดก็ได้พูดให้อาริต้าฟังว่าที่จริงแล้วเนี่ยเขาเกิดที่ซาเลมและตอนที่ลูกเขาป่วยเนี่ยเขาและชีเลนก็ถูกไล่ลงมาที่เมืองเศษเหล็กนี่ซึ่งคนที่สั่งเนี่ยมันก็คือโนวา ตัดภาพมาที่บ้านของวิกเตอร์ที่กำลังถามซีเลนว่าทำไมคุณปล่อยให้พวกมันรอดไปเธอจึงบอกว่าเพราะฉันเป็นหมอและเป็นแม่คนจากนั้นเธอก็ได้บอกว่าเธอขอลาออกจากที่นี่และหนังก็ตัดมาที่อาริต้านะครับที่ได้บุกไปตามหาตัวของวิกเตอร์ซึ่งที่นั่นเนี่ยมันก็มีหุ่นเซนทูเรียนรักษาความปลอดภัยอยู่เต็มไปหมดแต่ว่าอาริต้าเนี่ยก็ได้ทำลายพวกมันทิ้งจนหมดเลยนะครับและก็ได้เข้าไปเจอกับวิกเตอร์อาริต้าเนี่ยก็ได้ถามว่านายหลอกฮิวโก้ทำไมบักวิกเตอร์เนี่ยมันก็พูดขึ้นมานะครับว่ามันเนี่ยไม่ได้หลอกฉันจะพาไปแน่แต่ต้องไปเหมือนกับซีเลนนะพอพูดจบมันก็เปิดกระเป๋าออกมาซึ่งในกระเป๋านั้นอ่ะมันก็มีสมองลูกตาและก็หัวใจของซีเลนอยู่นะครับเพราะว่าโนวาเนี่ยมันต้องการชิ้นส่วนของมนุษย์ขึ้นไปทดลองและตอนนั้นกูวิสกาก็ได้โผล่เข้ามาและจัดการกับอาริต้านะครับแต่จู่ๆเนี่ยภาพในความทรงจำของอาริต้าเนี่ยก็ได้โผล่ขึ้นมาอาริต้าจึงรู้ว่าต้องทำลายซาเลมให้สำเร็จพร้อมกับบอกกูวิสกาว่าฉันรู้แล้วศัตรูคือใครและแกเนี่ยมันก็เป็นแค่ทาสของเขาจากนั้นอาริต้าเนี่ยก็ได้ใช้ดาบของเขาฟันไปที่กูวิสกาจนตัวขาดครึ่งและตอนนั้นโนวาก็โผล่เข้ามาในร่างของวิกเตอร์และพูดว่าเธอเนี่ยเจ๋งกว่าที่ฉันคิดเธอฆ่ากูวิสกามือหนึ่งของฉันได้และยังเปลี่ยนความคิดคนเห็นแก่ตัวอย่างซีเลนได้อีกซึ่งโนวามันก็ยังบอกอีกนะครับว่าฉันรู้นะว่าฮิวโก้เนี่ยยังไม่ตายและฉันจะไปตามล่าและฆ่าเขาอาริต้าที่ฟังอยู่เนี่ยจึงโกรธมากและก็ได้ใช้ดาบเนี่ยแทงวิกเตอร์จนตายทันทีและหมออีโดเนี่ยก็ได้โทรมาบอกอาริต้าว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตามจับตัวฮิวโก้และตอนนี้เนี่ยฮิวโก้กำลังปีนท่อขึ้นไปเพื่อจะขึ้นไปยังซาเลมและอาริต้าที่ได้ยินเนี่ยเธอจึงรีบตามฮิวโก้ไปนะครับเพราะว่าท่อนั่นเนี่ยมันมีกงจักรสังหารอยู่พอไปถึงอาริต้าก็ได้พยายามโน้มน้าวใจฮิวโก้ให้ลงมานะครับแต่ว่ามันก็ไม่ทันซะแล้วเพราะว่าโนวาเนี่ยมันส่งกงจักรสังหารลงมาทำให้ฮิวโก้เนี่ยโดนตัดจนตัวขาดและอาริต้าเนี่ยก็ได้รีบไปคว้ามือฮิวโก้ไว้ได้ทันนะครับแต่ว่าโชคร้ายแขนของฮิวโก้เนี่ยก็ขาดทำให้เขาเนี่ยหล่นลงไปที่กองขยะด้านล่างและนั่นมันก็ทำให้อาริต้าเนี่ยเสียใจมากนะครับที่ต้องเห็นแฟนของเขาเนี่ยตายไปต่อหน้าต่อตาและหนังก็ตัดมาที่การแข่งขันมอเตอร์บอลเพื่อชิงแชมป์นะครับซึ่งคนที่ชนะเนี่ยก็จะได้ขึ้นไปที่ซาเลมและก่อนแข่งขันเนี่ยอาริต้าก็ได้หยิบดาบของเธอขึ้นมาและชี้ไปที่โนวาที่อยู่บนซาเลมและหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยน่าจะมีภาคต่ออีกนะครับที่เป็นเรื่องราวของอาริต้าที่ขึ้นไปจัดการกับโนวาที่อยู่บนซาเลมและโดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบหนังเรื่องนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดผมพูดผิดตรงไหนหรือว่าข้อมูลไม่ตรงเนี่ยก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับถ้าเกิดทุกคนมีตรงไหนที่อยากให้เราปรับปรุงก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวเราได้เลยนะครับและหากทุกคนชื่นชอบผลงานการสปอยของเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับปั๊กสตูดิโอด้วยนะครับซึ่งวันนี้พวกเราหวังว่าทุกคนจะสนุกและผ่อนคลายไปกับพวกเราปั๊กสตูดิโอ